จะทำอาชีพออดิทได้ต้องมีทักษะอะไรบ้าง สวัสดีครับ ผมเป้ Audit Friend คุยเรื่องออดิทแบบเพื่อนฝูงกันนะครับ พอดีเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาครับ มีคำถามมาถามผมผ่านทางหลังไมค์ Facebook นะครับ เขาถามว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยทำอาชีพผู้จัดการนะครับ แต่ปัจจุบันต้องผันตัวมาเป็น internal audit นะครับ เขาเลยอยากรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ผมเลยอยากจะตอบคำถามนี้ครับ ด้วยทักษะที่จำเป็นนะครับที่อาชีพ internal audit ควรจะมีนะครับ ข้อแรกคือทักษะในการสื่อสารนะครับ คุณเคยคุยกับคนที่เรียนจบปริญญาโทแล้วฟังไม่รู้เรื่องไหมครับ หรือคุณอาจจะเคยคุยกับโปรแกรมเมอร์บางคนใช่ไหมครับ ที่พูดภาษาคนแต่คุณฟังไม่รู้เรื่อง เอ๊ะ มันเป็นไปได้ไงเนี่ย ทักษะในการสื่อสารเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอย่างเดียวนะครับ มันเกี่ยวกับการที่คนส่งสารเนี่ยส่งสารที่ต้องการจะส่งนะครับ ไปให้ผู้รับสารเข้าใจได้นะครับ ต้องบอกว่าอาชีพ internal audit เนี่ยครับ มันไม่เหมือนกับอาชีพ Manager ในธุรกิจบริการต่างๆนะครับ ที่มันจะมีการร้องเรียนจากลูกค้าใช่ไหมครับว่าไม่พอใจใน product ของบริษัทของเราหรือบริการ คุณอาจจะต้องดีลกับเรื่องร้องเรียนของลูกค้านะครับ แล้วก็แก้ปัญหาเพื่อให้ลูกค้าพอใจใช่ไหมครับ แต่ในมุมของ internal audit นะครับ มันก็เหมือนตำรวจนะครับ ที่มีปืนเป็นอาวุธใช่ไหมครับ มันไม่มีประชาชนคนไหนหรอกครับ ที่อยู่จะกล้าเดินเข้ามาหาเรื่องตำรวจตบหัวตำรวจที่พกปืนอยู่ให้เห็นชัดๆนะครับ อาชีพ internal audit ก็เช่นกันครับ แต่ชนวนที่ทำให้อาชีพ internal audit เนี่ยอาจจะมีการกระทบกระทั่งกับผู้รับตรวจหรือลูกค้าครับ อาจจะเป็นเรื่องการ raise ประเด็นที่เราตรวจพบอะครับ เข้าไปใน report นะครับ แล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยครับรู้สึกไม่พอใจนะครับ หรือรู้สึกว่าประเด็นที่เรา raise เนี่ยเขารับไม่ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย internal audit จำเป็นจะต้องมีทักษะในการสื่อสารที่ดีครับ internal audit เนี่ยจะต้องรู้จักสไตล์ของลูกค้านะครับ ลูกค้าอาจจะเป็นคนที่ชอบเมาส์มอยก่อน ห้า นาทีนะครับ แล้วถึงจะเข้าเรื่องนะครับ หรือลูกค้าบางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเว่นเวอร์หรืออยากให้เข้าเรื่องทันทีนะครับ เราก็ต้องรู้ครับว่าสไตล์ไหนจะต้องคุยยังไงใช่ไหมครับ ลูกค้าที่ชอบนอกเรื่องก่อน หรือคุยเมาส์มอยก่อน แล้วก็อาจจะต้องมีความรู้รอบตัวใช่ไหมครับ ลูกค้าคนนั้นอาจจะชอบซีรีส์เกาหลีใช่ไหมครับ เราก็อาจจะชวนคุยว่าอ้าวเมื่อคืนซีรีส์เกาหลีเรื่องวินเซนโซสนุกดีนะ หรือเขาอาจจะชอบเรื่องฟุตบอลใช่ไหมครับ ก็อาจจะบอกว่านกพิราบในซีรีส์เรื่องนี้ตั้งชื่อว่าอินซากี้เหมือนชื่อนักฟุตบอลทีมชาติของอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยครับ การมีความรู้รอบตัวเรื่องพวกนี้ครับ จะช่วยในการทำงานของเราได้ครับทำให้เรารู้สึกสนิทกับลูกค้ามากขึ้นนะครับ พอคุยเมาส์มอยนอกเรื่องไปห้านาทีแล้วเนี่ย เราอาจจะเข้าเรื่องการตรวจสอบของเราหลังจากคุยเสร็จแล้วนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าเป็นสไตล์ที่ชอบการเข้าเรื่องทันทีนะครับ คุณต้องตัดน้ำทิ้งทั้งหมดนะครับ ในเรื่องที่คุณจะพูด และตรงประเด็นทุกอย่างนะครับ แล้วก็ทุกอย่างต้องสั้นกระชับ สรุปได้ใจความทั้งหมดนะครับ ในเวลาที่จำกัดนะครับ ก่อนที่ Audit จะเข้าไปตรวจลูกค้าครับ Audit จะต้องออกเอกสารหนึ่งที่ชื่อว่า Engagement Letter ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นจดหมายที่อธิบายรายละเอียดนะครับ ว่าเราจะตรวจเรื่องอะไรบ้าง scope งานเป็นยังไง ใช้คนกี่คนเข้าไปตรวจนะครับ แล้วก็ตรวจในหัวข้ออะไรบ้าง รวมถึงเอกสารที่เราต้องขอใช่ไหมครับ พวกนี้ครับเราต้องอธิบายเหตุผลให้ลูกค้าฟังได้ว่า เฮ้ยทำไมเราถึงต้องตรวจในหัวข้อนี้ รวมถึงเราจะขอเอกสารนั้นๆไปเพื่ออะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปตรวจฝ่ายจัดซื้อ แต่เราไม่รู้เรื่องเลยว่า invoice คืออะไร พี โอ คืออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าใครควรจะเป็นคน approve พี โอ บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ๊ะแล้วเวลาที่เราตรวจเจอประเด็นขึ้นมาล่ะ เราจะคุยกับลูกค้ายังไงนะครับ มันก็จะมี process นะครับในการ confirm fact หรือสิ่งที่เราตรวจพบนะครับว่า เฮ้ยเราเข้าใจถูกหรือเปล่า เราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ในสิ่งที่เราเจอนะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปคุยกับลูกค้านะครับ พร้อมหลักฐานที่เรามีไป support แนบเข้าไปนะครับ เพื่อ confirm ว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยถูกต้องนะครับ ลูกค้าอาจจะ defend กลับมาว่า เฮ้ย คุณเข้าใจผิดนะ เรามี control ทดแทน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ส่งเอกสารให้เราเพิ่มเติมเพื่อไปดูอีกครั้งอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะจบที่ที่เราจะ raise ประเด็นหรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของหลักฐานที่เราได้เพิ่มเติมนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราเจอลูกค้าที่ defend ตลอดเนี่ยไม่ให้เรา raise ประเด็นเนี่ยเราจะทำยังไง นอกจากที่เราจะต้องมีหลักฐานแน่นแล้วครับ เราต้องมีวิธีการพูดด้วยครับ ในการตบลูกค้าให้กลับเข้ามาในประเด็นที่เราคุยใช่ไหมครับ เราอาจจะพูดว่าประเด็นที่เราตรวจพบเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่สำคัญนะครับ ความเสี่ยงตรงนี้ถ้าปิดได้เนี่ยจะช่วยพัฒนาระบบงานของลูกค้าให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ manager เนี่ยนั่งคุยกับลูกค้าที่ defend ประเด็นเนี่ยครับยาวสามชั่วโมง กับประเด็นเพียงแค่ประเด็นเดียวนะครับ ซึ่ง Audit Manager คนนี้พูดยังไงลูกค้าก็ไม่ยอมให้ raise นะครับ และสุดท้ายมันก็จะไปจบตรงที่อำนาจของ Audit นะครับในในการ report ประเด็นที่ตรวจพบนะครับ ตาม Audit Charter ทักษะในการสื่อสารเนี่ยครับยังใช้ในการพูดคุยระหว่างคนในทีมงานของ Audit ด้วยกันเองด้วยนะครับ เช่นเวลาเรา assign งานให้น้องๆในทีมใช่ไหมครับ เราจะต้องพูดให้เคลียร์ครับว่าเราต้องการให้น้องทำงานแบบไหนให้เราออกมานะครับ output เป็นยังไงนะครับ ไทม์ไลน์ที่ต้องการต้องการภายในวันไหนเวลาไหนนะครับ ทักษะที่สำคัญอีกอย่างก็คือทักษะในการเข้าใจเพื่อนมนุษย์นะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า active listening หรือว่าคำว่า empathy นะครับ แน่นอนว่าเวลาเรานั่งฟังทีมงานที่เข้ามาพูดคุยกับเราตัวต่อตัวครับ เวลาฟังทีมงานพูดครับ เรานอกจากเราจะต้องมองตาเขาเป็นจังหวะแล้วเนี่ย หูเราต้องฟังด้วยครับ และตั้งใจฟังอย่างแสดงออกมาทางสีหน้านะครับ ว่าเรากำลังตั้งใจฟังอยู่ ไม่ใช่ก้มดูมือถือไปแล้วก็ฟังเขาพูดไปนะครับ รวมถึง empathy เนี่ยต้องเข้าใจความรู้สึกในมุมมองของผู้พูดด้วยนะครับ รวมถึงถ้าอยู่ๆน้องในทีมครับ อยู่ๆมายื่นใบลาออกแล้วบอกว่าพี่หนูหมด passion กับงาน audit แล้วนะ เราก็ต้องตั้งใจฟังเขาก่อนครับ ก่อนที่จะพูดอะไรออกมานะครับ ในขณะที่หัวเราครับ ก็ต้องนั่งคิดไปด้วยว่าถ้าเราจะรั้งเขาเอาไว้นะครับ หรือเราจะปล่อยเขาไปเนี่ย เราจะใช้คำพูดยังไงนะครับ ให้มันดูนุ่มนวลที่สุดนะครับ นอกจากนี้เราต้องรู้จักวิธีคุยกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทด้วยนะครับ รวมถึง Audit Committee นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าของเรานะครับ วิธีการเข้าหาผู้ใหญ่แบบไทยๆนะครับ หรือการเข้าหาแบบนอบน้อมนะครับ เราจะต้องมีความรู้ตรงนี้ด้วยนะครับ การใช้คำพูดต่างๆ เวลาพูดกับผู้ใหญ่นะครับ ความสุภาพต่างๆนะครับ ที่แสดงออกทั้งทางคำพูดสีหน้าและการกระทำนะครับ แล้วก็เวลาเราพูดกับผู้ใหญ่ครับ เราต้องตัดน้ำออกให้มากที่สุดนะครับ และมุ่งเข้าประเด็นให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าผู้บริหารระดับสูงนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะ busy นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของตอนนี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาในตอนนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ